GC.
For the first time ever.
SSRU.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้ครับคุณอยู่กับผมนะครับในรายการ Your TV รายการที่พร้อมจะเป็นเวทีเปิดโอกาสให้ทุกคนได้มาโชว์ความสามารถผลงานและไลฟ์สไตล์เท่ๆเก๋ๆนะครับอยู่กับผมครับพระโตเจ้าเก่าคนเดิมครับเมื่อกี้นะครับเราเปิดรายการกันด้วยความสามารถของน้องๆที่มีพลังแล้วก็ความสามารถล้นเหลือจริงๆครับกับทีมเชียร์ลีดเดอร์กลุ่มหนึ่งนะครับและตอนนี้ผมนั่งอยู่กับพวกเขาแล้วครับถ้าพร้อมแล้วไปเจอกับพวกเขากันเลยครับ
โอเค G C 111 SSRU Bravo
นี่ และพวกเขาก็คือทีมเชียร์ลีดเดอร์นะฮะ GC-SSRU นั่นเองนะครับ พวกเรามาจากที่ไหนครับ พวกเรา
มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาครับ
นี่พร้อมเพรียงมากๆ เมื่อกี้แนะนำตัวกันไปรู้จักกันทุกคนแล้วนะครับ มาพูดคุยกันก่อนก็แล้วกัน ไปแข่งขันมาด้วยถูกไหม
ครับผม
กับผลงานล่าสุดที่ได้มาคือ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับ
ครับในรายการ
ซีคอนสแควร์ Cheerleading Thailand Championship 2010 ครับผม
ด้านในนี้เลยช่วยจังหวัดไหนยืนยันความสามารถแล้วนะ
ครับผม
ทีมเราเนี่ยผมว่าคนเยอะมากๆเลยนะ
ครับ
ถึงขั้นเราต้องเปลี่ยนฉากรายการเลยนะวันนี้เพื่อรองรับพวกคุณถึง13คนจริงๆแล้วมีมากกว่านี้หรือเปล่า
ครับมีทั้งหมด 15 คน
15 คนใช่ไหมแต่ว่าวันนี้มา13คน
ครับผม
นะครับเอาที่มาที่ไปก่อนดีกว่า มารวมตัวกันได้ยังไง
ก็เริ่มจาก พวกเราครับ
มีความชอบเหมือนกัน ในเรื่องของการเต้น
ใช่
เดี๋ยวนะนี่คืออยู่มหาลัยเดียวกันหมดเลยถูกปะ
เอ่อ
คนละมหาวิทยาลัยก็มีครับ
มี จากมหาลัยมีจากข้างนอกด้วยมหาลัยอื่นครับผม
อ๋อ มาช่วยกันเสริม
ครับ
ใช่
ก็คือพวกเราจะเริ่มจากการที่เป็นชมรม
เป็นชม
ทางมหาวิทยาลัยก่อนครับเป็นชมรมลีดธรรมดาที่เราทำขึ้นมาด้วย กลุ่มที่สนิทกันเรียกว่าเราเคยเป็นครอบครัวเนาะ
ค่ะ
บางคนก็อาจจะอยู่ในมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาครับที่เป็น ลีดของกีฬาคณะหรืออะไรอย่างเงี้ยครับแล้วจนวันหนึ่งพวกเราก็คุยกันว่า เราใฝ่ฝันเนาะอยากจะขึ้นไป ยืนอยู่บนเวทีซีคอนสแควร์กับเขาบ้างฮะเราก็เลยคุยกันว่า ใครที่มีฝันเหมือนกัน15 คนเราก็เลยคุยกันมาว่า เนี่ยครับ15 คนนี้แหละที่จะขึ้นไปยืนอยู่บนซีคอนสแควร์ด้วยกัน
คือ13คนตรงนี้กับอีก2คนที่ไม่ได้มาในวันนี้
ที่ไม่มา
ครับผม
นั่นแปลว่าเกิดจากการเป็นชมรม
ครับผม
ครับ
ค่ะ
ในชมรมนี้คือมีมากกว่า15หรือเปล่า
มีมาก
มีมากกว่า
มากกว่าค่ะ
กว่า
แต่เราฟอร์มทีมเป็น1ทีมถูกไหม
ครับผม
ใช่
ใช่ครับ
ชื่อทีมเมื่อกี้ชื่อว่า GC-SSRU ถูกไหม
ค่ะ
ครับผม
แปลว่า
ชื่อยาวกันนะ
คำว่า GC ครับ GC มันจะเริ่มมาจากการที่เป็นชมรมของเราตอนแรกจะเป็น Green Cheer ก็คือกีฬาสีเขียว
ครับ
ครับผมแล้วเสร็จแล้วพอเราเข้ามาในเวทีซีคอนครับเราก็ใช้ชื่อตัวทีมของเราตัวนี้แต่ คำว่า GC ของเรามันสามารถแปลได้หลายอย่างเนาะไม่ว่าจะเป็น
หลายความหมาย
Gigantic Good Great
อ๋อ
Grand
คือพลังงานทั้งหลายแหละความแข็งแกร่ง
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
ความดีความสุดยอด
ใช่ครับ ก็จะเป็น Good Cheer Grand Cheer Green Cheer Gigantic Cheer SSRU ก็ย่อมาจาก ราชภัฏสวนสุนันทา
เป็นชื่อย่อของมหาวิทยาลัย
เชื่อ
ครับผม
ครับ
มหาวิทยาลัย แปลว่าเราลงแข่งในงานนี้เนี่ยถือว่าลงในนามของมหาลัยก็ได้
ตรงนั้นของมหาลัยใช่
ครับผม
ถูกไหม เดี๋ยวนะชื่อคุณผมรู้แล้วว่าทำไมต้องย่อเพราะตัวย่อเยอะเหลือเกิน
ต้องยาวมาก
นะครับโอเคไปแข่งขันมาในรายการนี้พูดถึงรายการแข่งขันนี้ก่อน
ครับ
Seacon Square Cheerleading Thailand Championship เป็นการแข่งขันที่มีชื่อเสียงมากๆ
ใช่ครับก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่16แล้วเนาะ
ค่ะ
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ครับซึ่งเราก็มีโอกาสได้เข้ามาครั้งแรกจนกว่าที่เราจะฟอร์มทีมกันมาได้กว่าที่เราจะได้คนมาครบก็
อุปสรรคเยอะมาก
ใช่ฮะเพราะว่าการแข่งขันครั้งนี้เราจะเรียกกันว่าทุกคนเป็นนักกีฬาครับเพราะฉะนั้น ด้วยสภาพจิตใจสภาพร่างกายของใครหลายๆคนทำให้แบบว่าเราต้องฝ่าฟันกันมาว่าคนหนึงออกบ้างคนหนึงเข้ามาบ้างอาจจะมีพี่คนหนึ่งที่แบบว่า จะแข่งอยู่แล้วเราจะแบบจะมีใครไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะที่จะเข้ามาฟอร์มทีมกับเราสุดท้ายเราก็เนี่ยฮะเหลือ15คน ที่เหลือกันมา
จนวินาทีสุดท้ายอะค่ะ
สู้ฝ่าฟันกันมา
คือไม่ใช่แค่แรงกายจะเป็นเรื่องของ
ครับผม
แต่มันต้องมีเรื่องอย่าง
จิตใจ
จิตใจด้วยค่ะ
ใจว่า มันจะต้องในเรื่องของการซ้อมด้วยเพราะว่าเราก็ต้องซ้อมหนักเพราะว่า เราไม่ได้ฝึกซ้อมกันมาเป็นปีๆเหมือนอย่าง นักกีฬาทีมอื่นที่เขาเคยลงแข่งแล้ว แต่ว่าเราเป็นการฟอร์มทีมปีแรกอะครับ
อืม ครับ
ก็คือในเรื่องของสภาพร่างกายที่แบบว่าระยะเวลาเรามีจำกัดในการฝึกซ้อม บางคนก็อาจจะมีบาดเจ็บในด้านของร่างกายหรือว่าซ้อมไม่ไหวอะไรเงี้ย
ครับผม
ก็จะออกไปเป็นเบื้องหลังมากกว่า แล้วก็จะมี นักกีฬาอื่นๆเข้ามา
นั่นแปลว่าพวกเราต้องแบกรับความหวังของหลาย ๆ คนที่ไม่ได้มีโอกาสลงแข่งด้วยนะ
ใช่
ใช่ครับ
ถูกไหมและนี่คือปีแรกกับการแข่งขันที่ซีคอนสแควร์อธิบายให้ผมฟังนิดนึงว่าการแข่งขันที่ซีคอนสแควร์เนี่ยมันใหญ่โตแค่ไหน แล้วก็มันสำคัญกับเรานักเชียร์ลีดดิ้งทั้งหลายแหละมากแค่ไหนฮะ
อืมเราเรียกว่าการที่เราตัดสินใจลงเวทีนี้ครั้งแรกอะฮะ เราคุยกันว่าเราไม่หวัง
อือฮึ
เราใช้คำว่าเราเป็นน้องใหม่ในเวทีซีคอนสแควร์
เพราะนี่คือเวทีที่ใหญ่ถือว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทยไหม
ใช่มันเป็น ปีแรก เชียร์ที่สุดครับในการแข่งขันเชียร์ลีดเดอร์
ใหญ่ที่สุดฮะ ครับผม
ครับ
แล้วคือเราก็มานั่งคุยกันว่า รางวัลมันไม่ใช่สิ่งสำคัญแต่
อือฮึ
จากการที่เราไปสอบถามรุ่นพี่หรือใครหลาย ๆ คนที่เคยลงเวทีนี้มาเขาบอกว่า มันค่อนข้างจะหินพอสมควรกับการที่กว่าจะได้ลงไปยืนอยู่บนเวทีนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นเรามาคุยกันว่า
อือฮึ ครับ
เราเคยเป็นครอบครัว GC กันมาก่อน เพราะฉะนั้น เราจะทำทีมกันเป็นแบบครอบครัวโดยไม่หวังอะไรฮะคือเราลงกันแบบว่า
อ๋อ
แสดงศักยภาพที่เรามีอยู่ให้เขาเห็นนะฮะ
ก็คือการแข่งขัน ที่ผ่านๆมาก็คือจะเป็น ในกรอบของมหาวิทยาลัย แข่งกับมหาวิทยาลัยก็คือ
อ่า
อยู่ในแวดวงของการศึกษาแข่ง
ทุกคนเคยเจอกันอ่าฮะ
กีฬาคณะยูลีกอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าเวทีนี้คือเป็นเวทีที่ เป็นระดับประเทศก็คือในการลงแข่งขันครั้งนี้เนี่ยเราก็เป็นการ
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรเป็นการประชาสัมพันธ์แล้วก็ สร้างชื่อเสียงให้กับมหาวิทยาลัยด้วยครับเพราะว่าทำให้คนอื่นภายนอกรู้จักมหาวิทยาลัยเรามากขึ้น
อือฮึ ครับผม
ครับจากเวทีนี้เพราะว่ามันก็เป็นเวทีที่ใหญ่พอสมควรแล้วก็ เรื่องรางวัลอะไรเงี้ยคือตอนแรกก็คุยกันไว้ว่า เราคงยังไม่หวังอะไรเพราะว่าเป็นปีแรกเราไม่รู้ว่า เราทำไปมันจะได้แบบผลตอบแทนกลับมายังไงแต่ว่าเรา
อ่า
เอาประสบการณ์แล้วก็
ครับผม
หาเพื่อนมิตรภาพเพราะว่า
หามิตรภาพที่ดี
จากที่เรามีเฉพาะกันในมหาวิทยาลัยเราก็ได้เพื่อนจากต่างมหาวิทยาลัยเข้ามา
จากมหาวิทยาลัย
เป็นกำลังเสริมสองคนใช่ไหม
ร่วมด้วยใช่ครับ
ใช่
อ่า
ที่จริงมี3 คน
มี3คนแต่ไม่มาอีกคนนึง
อ๋อ ไม่ได้มาวันนี้ถูกไหมเดี๋ยวนะแน็กบอกว่าไม่ได้หวังอะไรถูกไหมทุกคนไม่ได้หวังว่าจะต้องชนะเลิศแต่ว่าในการแข่งขันนี้เนี่ยเขาคัดเหลือ4ทีมก่อนถูกไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
พอรู้ว่าถึง4ทีมแล้วเนี่ยความหวังมันมีบ้างหรือยัง
ก็มี
หวังไหมข้างหลังหวังไหม เออหวังปะ ถูกไหม แล้วตอนนั้นรู้สึกเป็นไงบ้าง
เขาจะเรียกว่าอะไรนะเราจะเรียกว่า
อืมก็คือ
มัน
ตกใจและตื่นเต้น
แปลกใจ
อืม
ใช่
ด้วย
ใช่
เออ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 
นาทีที่สุดท้ายที่เขารอบ
จริงว่า
ใช่คือ
ใช่ครับเป็น
ใช่
มีทั้งหมด 9ทีมครับแล้วก็
ทีมสุดท้าย ครับ
ตอนประกาศผลคือเขาจะประกาศ4ทีมก็คือเขาประกาศไปแล้ว3ทีมทีมสุดท้ายก็คือเป็นทีมของพวกเรา
เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ว่าจะได้หรือไม่ได้แค่คำเดียวถูกไหมถ้ามีคำว่าไม่ก็จบ
ใช่
แต่มันไม่มี
ไม่มี
เพราะฉะนั้นเราได้เข้ารอบมา4ทีมสุดท้าย
ใช่ครับ
เอาละครับเดี๋ยวเราพักกันแป๊บเดียวในช่วงหน้านะฮะเรามาคุยกันต่อเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาก้าวไปสู่1ใน4ทีมแล้วและจะอะไรจะเกิดขึ้นบ้างบรรยากาศวันนั้นจะเป็นยังไงนะแน็กจะเต้นผิดหรือล้มหรือเปล่า <laughs> ผมจะเซตได้ตรงนี้หรือเปล่าเดี๋ยวเราพักกันแป๊บเดียวครับผม